สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับผม ประจำวันพุธที่ 14 นะครับสำหรับเมื่อวานฮานอยปกติผลออก 77643 นะครับ เมื่อวานเด่น 4 มานะครับ เด่น 4 มา ก็ เสียดายเหมือนกันครับ เสียดายเหมือนกัน ที่เจาะไม่มานะครับ มี 2 4 มา 3 4 ทำไปได้นะครับก็ลุ้นกันต่อครับในขารูดก็รอดไปเนาะ ขาเจาะขออภัยครับ วันนี้เด่นสุด 4 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 4 หน้ามีหน้ามาครับ เด่นสุด 4 ครับ รอง 6 ครับ แดดเปรี้ยงแต่เช้าครับผม เจาะครับ 14 64 74 14 64 74 ครับ 16ขอดูแป๊บนึงผมไปเจาะไว้ไหนโอเคเจอแล้ว 16 17 48 โอเค มัด 6 เข้าไปครับ3 ตัว 614 664 644 674 616 611 617 และก็ 648 ครับฮานอยปกติ 18:30 น.รู้ผลนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ยังไงก็วางแผนการเล่นดีๆนะครับ สวัสดีครับผม